สวัสดีค่ะ พี่ปลาสุปะลา ทัมมานะคะเอ่อพอดีพี่ปลาจะมารีวิวงานเพิ่มนะคะอืมนะคะ อันนี้เป็น เอ่ออันนี้อันนี้แปดพันห้านะลูกค้าอ่าโชคโชคอยู่ที่สองพันห้าร้อยนะคะ ชุบทองร้อยหนาห้าไมล์เรียบร้อยแล้วนะคะ พอชุบแล้วสวยมากค่ะลูกค้า ลูกค้าดูค่ะสวยสวยชุบทองร้อยหนาห้าไมล์จี้ยังไม่ได้ชุบนะคะ ถ้าชุบเก้าพันห้านะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ชกชกนี้สี่ร้อยห้าสิบนะคะ จี้ชิ้นนี้เป็นล้อมเพชรสองชั้นนะคะ พี่ปาเอางานไปชุบทองร้อยหนาห้าไมครอนนะคะอ่ะ เอาไปชุบทองร้อยหนาห้าไมครอนนะคะ อันนี้ได้ สองพันห้าร้อย นะคะ เพราะว่าทับทิมสวยมากค่ะ ประมาณยี่สิบกะรัตนะคะ ยี่สิบกะรัตนะคะ นี่นะคะ อันนี้พี่ปาเพิ่งลงงานนะคะ ก็จะพยายามหางานแบบ ไม่เหมือนเดิมนะมาให้ลูกค้าเพราะลูกค้าพี่ปาขี้เบื่อ ไม่ใช่ขี้เบื่อนะเขามีแบบแล้วเขาก็ต้องต้องหาแบบใหม่ๆอะเนาะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นไพลินนะคะไพลินนะคะอ่ะประมาณเอ่อยี่สิบกะรัตเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นงานไพลินนะคะ นี่นะคะ ไพลินยี่สิบกะรัตนะคะ เป็นงานชุบทองร้อยหนาห้าไมครอนนะคะเป็นงานชุบทองร้อยหนาห้าไมครอน อันนี้ก็ก็ก็สองพันห้านะคะลูกค้าอืมอันนี้ก็สองพันห้า นะคะ อันนี้ก็ก็ก็สองพันห้าเหมือนกัน ส่วนส่วนแหวน <coughs> วงนี้อยู่ที่แปดร้อยห้าสิบนะคะ ไซส์ห้าสองนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่สองพันห้านะคะลูกค้าค่ะ ต่อไปพี่ปาจะรีวิวงานแหวนนะคะ ลูกค้าคะอันนี้ไซส์ห้าเก้านะคะห้าเก้านะคะทับทิมสวยประมาณ สามถึงสี่ กะรัตนะคะ ห้าเก้าทับทิมสวยค่ะห้าเก้าพี่ปาใส่นิ้วกลางนะคะ นิ้วกลางหรือนิ้วชี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ลูกค้ารุ่นนี้พี่ปาให้พันสี่ห้าสิบนะคะ ไม่มีของแถมนะคะ เพราะว่างานบวกนิดเดียวค่ะ เพราะว่ามาแพงมากตอนนี้ตอนนี้งานชุบมาแพงมากนะคะ ห้าเก้าพี่ปามีสองวงนะคะ คนละสีกันนะคะ อันนี้อันนั้นน้ำทึบ อันนี้น้ำใสอันนู้นน้ำทึบมีสตาร์นะคะ อันนี้น้ำใสแบบอืมสีออกแดงๆชมพูนะคะเออก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้จะห้าเก้า ห้าเก้าจะอยู่ที่ พันสี่ร้อยห้าสิบนะคะยังขายราคาเดิมที่จริงราคาต้องขึ้นอยู่ที่ประมาณ พันหกร้อย ถึง พันแปดร้อย แล้วแต่นี้ยังขายราคาเดิมนะคะ พันสี่ร้อยห้าสิบ ทับทิมประมาณสามกะรัตนะคะ สามกะรัตน้ำใสนะคะอันนี้น้ำน้ำจะใสนะคะแต่อีกชิ้นหนึ่งเมื่อตะกี้น้ำน้ำจะทึบหน่อยนะคะลูกค้า น้ำเขาจะทึบหน่อย อ่าอันนี้อันนี้นะคะอันนี้เห็นนะคะ แต่ก็สวยนะคะอ่าอันนี้ก็สตาร์เหลือบๆนะคะ พันสี่ร้อยห้าสิบไซส์ห้าเก้านะคะลูกค้าอืม อ่าจี้เดี๋ยวให้ดูจี้เนาะว่าสวยนะคะอย่างจี้ชิ้นนี้นะคะ สองพันห้าร้อย นะคะเป็นงานชุบทองร้อยหนาห้าไมล์นะ นะคะ ชุบทองร้อยเรียบร้อยแล้วนะคะหนาห้าไมล์นะคะค่าชุบก็พันกว่าบาทแล้วค่ะ คิดทับทิมที่พันกว่าบาทนะคะ แล้วพี่ปามีงาน ลงใหม่นะคะเป็นอันนี้ทับทิมสีสตาร์ชัดนะคะ เห็นไหมคะลูกค้าดูนะสตาร์สตาร์ชัดนะคะแล้วก็มีหางช้างนะคะอันนี้สีชมพูมะเหมี่ยวนะคะลูกค้าสีชมพูมะเหมี่ยวแปดร้อยห้าสิบนะคะสตาร์ชัด อ่าไซส์ ห้าเจ็ดค่ะลูกค้าห้าเจ็ด ห้าเจ็ดสตาร์ชัดนะคะแปดร้อยห้าสิบ อ่ารุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้ก็มีสตาร์นะคะสีชมพูมะเหมี่ยวนะคะสีชมพูมะเหมี่ยวมีสตาร์นะคะมีหางช้างนะคะอันนี้สีชมพูมะเหมี่ยวนะคะ อ่าไซส์ห้าหกนะคะอืมสตาร์นะคะไม่ไม่ไม่ชัดเท่าอันนู้นนะคะไม่ชัดเท่าอันนู้นนะคะนะลูกค้าดู อืมอันนี้เห็นไหมคะอันนี้สตาร์แบบสตาร์ชัดนะคะอ่า อันนี้แปดร้อยห้าสิบนะคะ วงละแปดร้อยห้าสิบนะคะ อ่าอันนี้อันนี้ อันนี้ไม่ อันนี้มีร่องรอยการเดินทางนะคะ ไซส์ห้าสี่นะคะหกร้อยห้าสิบบาทนะคะขายตามสภาพงานนะคะ ห้าสี่หกร้อยห้าสิบบาทนะคะห้าสี่นะคะอ่าใส่ให้ดูห้าสี่หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ Black Star Sapphire นะคะ Black Star Sapphire ลูกค้าดูนะคะ Black Star Sapphire หางช้างนะคะอันนี้แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไซส์ห้าเจ็ดนะคะ ห้าเจ็ด นี่นะคะแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะนะคะทรงนี้นะคะแปดร้อยห้าสิบ อ่า Black Star Sapphire นะคะอ่าไซส์ห้าเก้านะคะ แปดร้อยห้าสิบบาทค่ะห้าเก้านะคะแปดร้อยห้าสิบบาท อ่ะ อันนี้ทับทิมสีแดงนะคะ ทับทิมสีแดงนะคะ อ่าอันนี้ก็แปดร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าคัดก่อนไง อ่ะแปดร้อยห้าสิบนะคะ นี่ให้ลูกค้าคัดก่อนเนาะอืม อ่ะอันนี้ก็สีแดงสวยนะคะนี่สีแดงสวยมาก แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ห้าหกนะคะห้าหกห้าหกแปดร้อยห้าสิบบาท อันนี้โรงงานใหม่เนาะอ่ะอันนี้งานงานก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้สีก็สวยนะคะอ่ะสีแบบ สีบานเย็นนะคะ อันนี้หกร้อยห้าสิบบาทไซส์ห้าหกนะคะหกร้อยห้าสิบบาทไซส์ห้าหก สวยค่ะห้าหกหกร้อยห้าสิบบาท ลูกค้าคะมีหยกนะคะมีหยกน้ำใสนะคะ อันนี้แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะหยก หยกน้ำใส ไซส์หกสองเนาะแปดร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะหกสองแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็นหยกนะคะหยกน้ำใส อันนี้ อ่าอันนี้ไม่มีหางช้างนะคะอันนี้หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ หกร้อยห้าสิบบาท ไซส์ห้าหกค่ะหกร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะห้าหกหกร้อยห้าสิบบาท อ่าอันนี้อันนี้สีแดงสีแดงแบบมีสตาร์นะคะสีแบบนี้แบบมีสตาร์เห็นไหมคะ อ่าแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะอันนี้มีมีมีขาวมีธาตุอยู่นิดนึงนะคะขาวเนี่ยธาตุธาตุมีธาตุอยู่นิดนึงนะคะ ห้าสี่นะคะห้าสี่นะคะ เป็นหลังเต่าเลยนะคะห้าสี่นี่ค่ะอยู่อย่างนี้นะคะแปดร้อยห้าสิบบาท อ่ะชิ้นนี้ ชิ้นนี้พี่ปาลดราคาอยู่นะคะหกร้อยห้าสิบบาทนะคะอืมเพราะว่างานงานก่อนหน้านี้นะคะอ่าถ้างานใหม่ราคาจะอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบงานก่อนหน้านี้จะอยู่ที่ไซส์ห้าหกนะคะหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ มาแต่ละรถสีจะไม่เหมือนกันนะคะ อ่าทับทิมแต่รถนี้สวยนะคะหกร้อยห้าสิบบาท ทับทิมแต่ละรถจะไม่เหมือนกันนะคะอ่ะรุ่นนี้รุ่นนี้พี่ปาขายอยู่ห้าร้อยห้าสิบนะคะนี่รุ่นเก่า หางช้างนะคะยังไม่ขัดนะคะอ่าหกร้อยห้าสิบเออห้าร้อยห้าสิบบาท ไซส์ห้าห้านะคะห้าห้าหกร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวไม่ชัดเนาะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ห้าห้า อ่ะ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้สีสวยมากนะคะ อืม อันนี้พี่ปามาลดนะคะ หกร้อยห้าสิบบาท สีสวยค่ะ ห้าเจ็ดนะคะ ห้าเจ็ดนะ ห้าเจ็ดนะคะ หกร้อยห้าสิบบาท อันนี้งานก่อนหน้านะคะ งานมางานใหม่จะลงแปดร้อยห้าสิบ อ่ะ สีนี้ น้ำไม่ค่อยสวยมากเนาะ น้ำไม่ค่อยสวยมาก อันนี้ให้ห้าร้อยห้าสิบนะคะ ไซส์ห้าห้า ห้าห้านะคะ ห้าร้อยห้าสิบ ยังไม่ขาดค่ะ แต่ถ้าชุบจะสีจะสวย ถ้าโดนความร้อนนะสีจะสวย ลูกค้าแคปภาพแล้วก็บอกราคาพี่ปาด้วยนะคะ พี่ปาจะจำไม่ได้ พี่ปาถ้าจำไม่ได้พี่ปาต้องมา มาไล่ดูเองอะค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ห้าเจ็ดนะคะ อันนี้เอามาลดนะคะ อ่า ลด ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่ะ ห้าร้อยห้าสิบ อืม ห้าร้อยห้าสิบนะคะ เอามาลดนะคะ ปกติขายอยู่ หกร้อยห้าสิบนะคะ น้ำนี้เป็นแบบน้ำสีแบบ เอ่อ อันนี้ก็มาลดให้นะคะ อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะ อืม ไซส์ห้าหกค่ะ ห้าหก ห้าหก เออ ห้าเจ็ด ห้าหก เกือบห้าเจ็ดนะนะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ วงนี้ เออ เหลือลดให้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ เพราะถ้า ถ้าล็อตนี้ขาย ไอ้วงที่เป็นผู้ชายพี่ พี่ปาเอาไป ไปชุบหมดแล้วเนาะ อ่ะ ต่อไปเป็นงานชุบทองร้อยหนาห้าใหม่เนาะ งานชุบทองร้อยหนาห้าไม้ปกติพี่กาปาขายอยู่แปดร้อยห้าสิบเนาะ ห้าหกค่ะ ห้าหกค่ะ ห้าหก แปดร้อยห้าสิบ อันนี้ลดให้เหลือหกร้อยห้าสิบนะคะ ชุบทองร้อยหนาห้าไม้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่าชุบไม่ได้แล้วค่ะลูกค้า อ่า อันนี้พี่ปามาลดให้หกร้อยห้าสิบบาท อ่า รุ่นนี้ รุ่นนี้เป็นงานลงยานะคะ พันสองร้อยห้าสิบ ห้าเจ็ดนะคะ ห้าเจ็ด พันสองร้อยห้าสิบ อ่า อันนี้เป็นงาน งานเงินนะคะ อันนี้เป็นงานเงิน เงินแท้ แล้วก็ เอาไปชุบทองร้อยหนาห้าไม้เรียบร้อยแล้ว ได้พันแปดห้าสิบนะ พันแปดห้าสิบ ใส่ห้าแปด อันนี้ชุบทองร้อยหนาห้าใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ห้าแปดนะคะ อันนี้เป็นงาน พี่ปาชุบทองร้อยหนาห้าไม้แล้ว พัน พันแปดร้อยห้าสิบ ปกติไม่ชุบพันสี่ห้าสิบใช่ไหม อันนี้ชุบเรียบร้อยแล้วพันแปดร้อยห้าสิบนะคะ แล้วมีอีกวงหนึ่งอ่ะพี่ปาเป็นงาน เดี๋ยวเนาะ อ่ะ อ่าวงนี้นะคะเป็นงานเงินแท้นะคะ ลูกค้าดูนะคะเป็นงานเงินแท้เป็นมรกตนะคะเป็นมรกตนะคะ พี่ปาไปชุบทองร้อยหนาห้าไมล์แล้วนะคะมรกตแซมเบียบอกก่อนนะคะให้ให้สองพันห้านะไซส์ห้าเก้า ห้าเก้านะคะให้สองพันห้าพี่ปานิ้วใหญ่ขึ้นเยอะเลยห้าเก้านะคะสองพันห้ารุ่นนี้นะคะเป็น เอ่อมรกตนะคะมรกต มรกต ชุบเรียบร้อยแล้วค่ะห้าเก้าสองพันห้านะคะ แต่ถ้าทับทิมพันแปดห้าสิบนะคะลูกค้าทับทิมพันแปดห้าสิบ อ่ะรุ่นนี้รุ่นนี้หกร้อยห้าสิบนะคะ ก็ยังราคาหกร้อยห้าสิบห้าเจ็ดนะคะ ห้าเจ็ดหกร้อยห้าสิบบาทสวย อันนี้นะคะห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบไซส์ห้าเจ็ดค่ะห้าเจ็ดห้าร้อยห้าสิบบาท ลูกค้าบอกไซส์แล้วก็ใส่ราคาให้พี่ปาด้วยนะ รุ่นนี้ปกติพี่ปาขายแปดร้อยห้าสิบนะคะอันนี้เดี๋ยวลดให้เหลือหกร้อยห้าสิบชุบทองร้อยหนาห้าไมล์แล้วนะ ห้าเจ็ดนะคะห้าเจ็ดนะคะหกร้อยห้าสิบบาทอันนี้เอามาเคลียร์ของนะคะ อ่าใครที่ซื้อแพงก่อนหน้าก็ไม่ต้องเสียใจนะคะเพราะว่าใส่ไปแล้วนะคะเราเราซื้อก่อนเราจะคุ้มกว่านะคะเราซื้อก่อนเราจะคุ้มกว่านะคะ เอ่ออันนี้สตาร์ชัดนะคะอืมปกติพี่ปาขายอยู่พันสองห้าสิบนะคะ อันนี้ให้เก้าร้อยห้าสิบนะคะชุบทองร้อยหนาห้าไม้เรียบร้อยละห้าเจ็ดนะคะห้าเจ็ด เก้าร้อยห้าสิบบาทสตาร์ชัด นี่นะคะอ่า ปรับตั้งหลายรอบตรงเนี้ย ปรับปรับตั้งหลายรอบแต่ยังไม่เจอเจ้าของเนาะอืม อันนี้เป็นแหวนเกี้ยงนะแหวนเกี้ยง ชุบทองร้อยหนาห้าไม้เรียบร้อยแล้ว ห้าเก้าค่ะ ห้าเก้านะ ห้าเก้าห้าเก้าแต่ใส่ ใส่ห้าหก พี่ปานิ้วนิ้วใหญ่กันนะ ห้าเก้า อันนี้อันนี้ให้หกร้อยห้าสิบนะคะอันนี้ลดให้หกร้อยห้าสิบปกติพี่ปาไม่แน่ใจขายแปดร้อยห้าสิบหรือเปล่า เป็นงานเงินนะคะเป็นแหวนเกลี้ยงนะคะไปปรับไซส์แล้วก็มาชุบอันนี้นี่ก็ขายขาดทุนนะคะมีสองวงเหลือสองวงแล้วค่ะ ให้หกร้อยห้าสิบนะคะอืม อันนี้ชุบทองร้อยหนาห้าไม้เรียบร้อยแล้วนะคะปกติพี่ปาขายอยู่ที่พันสี่ร้อยห้าสิบอันนี้ลดให้พันสองร้อยห้าสิบนะคะไซส์ห้าเจ็ดนะคะห้าเจ็ดอันนี้ชุบแล้วนะ ลดให้ลดให้เหลือพันสองร้อยห้าสิบ อ่ะ นี่บุษราคัมบางกะจะนะคะอ่ะวงนี้พันแปดห้าสิบเป็นหยดน้ำนะคะ ห้าเจ็ดค่ะพันแปดห้าสิบ บางกะจะนะคะประมาณสาม สามกะรัตได้เนาะ สองถึงสามกะรัตเนาะอืม วงนี้ชุบทองร้อยหนาห้าไมล์แล้วนะ วงนี้ลดให้นะคะจาก สองพันห้าร้อย ลดเหลือ สองพัน นะคะ ไซส์ห้าหกค่ะห้าหก ห้าหกนะคะ สองพันถ้วน ชุบทองร้อยหนาห้าไมล์นะคะค่าชุบก็พันกว่าบาทแล้วค่ะ เอ่อวงนี้นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ลดเหลือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะไซส์ห้าห้า ห้าห้า ลูกค้าบอกพี่ปาว่าพี่ปาต้องต้องอัปเดตงานงานเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเขาลูกค้าจะได้รู้นะคะอ่าอันนี้ อันนี้ยังไม่ชุบนะคะอันนี้ยังไม่ชุบอันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะคะหัวใจค่ะไซส์ห้าแปดนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อ่าวงนี้นะคะวงนี้เป็น เอ่อ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะคะไซส์หกสิบนะคะเป็นทับทิม โก ทับทิมสีทองอะเนาะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะคะไซส์ไซส์ไซส์อะไรเนาะ ไซส์หกสิบค่ะลูกค้าไซส์หกสิบ ทับทิมสีทองเนาะไซส์หกสิบอ่ะ วงนี้นะคะวงนี้พี่ปามาลดให้แปดร้อยห้าสิบเหลือหกร้อยห้าสิบชุบทองร้อยหนาห้าไมล์แล้วนะค่าชุบไม่ได้แล้วค่ะห้าสี่อันนี้เอามาลดให้ เพราะเดี๋ยวงานงานชุบพี่ปาจะจะมาใหม่นะคะ งานชุบพี่ปาจะจะมาใหม่แต่ว่า รอนิดนึง อ่าอันนี้เป็นทับเอ่อเป็นพลอยสวยนะคะอ่าวงนู้นพันแปดแต่นี้เหลือเหลือมานิดนึงไง วงนี้ให้พันหกแต่น้ำเขาสวยกว่านะเอ่อพันหกห้าสิบนะคะ พันหกห้าสิบแก้ตั้งหลายรอบตรงนี้อืมไม่ได้กำไรนะคะวงนี้คือแก้หลายรอบห้าหกห้าหกค่ะพันหกห้าสิบสวยนะอืม เตยเตยงุ้มอะไรเรียบร้อยนะคะพันหกห้าสิบ อันนี้ อันนี้เป็นลงยานะคะลงยาแล้วก็ชุบเพิ่มนะคะพันแปดห้าสิบไซส์ไซส์ห้าเก้านะคะพันแปดห้าสิบลงยาชุบเพิ่มนะคะ อันนี้เป็น turquoise นะคะ turquoise นะคะแปดร้อยห้าสิบบาท ปรับไซส์ได้นะคะไซส์ห้าห้า ห้าห้าปรับไซส์แปดร้อยห้าสิบ งานเงินนะคะไม่ชุบเพิ่ม อันนี้แปดร้อยห้าสิบไซส์ห้าสองนะคะไม่ชุบเพิ่มนะคะ อันนี้เอาไปซ่อมลูกค้าคะมีมีปุ่งคามรุ่นนี้ปกติพี่ปาขาย สองพันห้าร้อย นะคะอ่ะปุ่งคาม แต่ที่พี่ปาจะลดเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าอันนี้เป็นกลมอันนี้เป็นหมอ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 นอันนี้เป็นกลมอยู่เส้นเดียวนะคะแบบเนี้ย คือพี่ปาจะขายราคาเต็มก็ได้ก็คือต้องต้องขายขาดทุนนะคะให้เส้นนี้นะคะปกติรุ่นนี้พี่ปาขายอยู่ สองพันห้าร้อย นะคะแต่เผอิญมีเส้นเดียวที่ไม่สามารถขายลูกค้าได้เพราะว่า เขาไปทำตรงนี้กลมอยู่เม็ดหนึ่งเข้าใจไหมแล้วเวลาลูกค้าใส่คือถ้าใส่เอาพุทธคุณโอเคถ้าใส่สวยงามบางทีเออแล้วแต่ขัดตาแต่พี่ปาจะลดนะคะลดให้อยู่ที่พันพันระดับพันสักพันสี่ห้าสิบแล้วกันนะคะชุบชุบเรียบร้อยแล้วอันนี้ให้พันสี่ห้าสิบนะคะ พันสี่ห้าสิบอันนี้พี่ปาเอามาลดนะคะเพราะว่า เขาตรงเนี้ยเขาเป็นกลมอันนี้เป็นหมอนหมดแต่ถ้าตรงนี้เป็นหมอนพี่ปาก็ขาย สองพันห้าร้อย นะคะอ่านะคะ ข้อมือข้อมือเท่าไหร่ข้อมือสิบเจ็ดนะคะลูกค้าข้อมือสิบเจ็ดขึ้นนะคะข้อมือสิบเจ็ดนะคะ คือที่ที่พี่ปาไม่ยังไม่ขายเพราะว่าที่ สองพันห้าร้อย คือเป็นหมอนหมดเข้าใจไหมแล้วก็ขายได้พองานไหนแบบมีตำหนิปุ๊บมีตำหนิไม่ว่ารูปแบบไหนก็ต้องลดให้ลูกค้าค่ะเพราะว่า เราเราบอกความจริงกับลูกค้าเราไม่ได้แบบหมกเม็ดอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ อันนี้เป็นคายาไนนะคะเป็นหินปลดหนี้นะคะคายาไนหินปลดหนี้เส้นนี้อยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบนะคะเก้าร้อยห้าสิบสวยมากนะคะประมาณสัก แปด แปดมิลได้นะเจ็ดถึงแปดมิลนะอ่าเส้นนี้อยู่ที่ประมาณเก้ามิลนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบนะคะส่วนลาพิสลาซูรีสิบสองมิล หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบนะคะ อ่ะเส้นนี้เห็นไหมคะมี มีแบบ star เหลือบๆเขาเรียก blue blue tiger นะคะ blue tiger blue tiger เส้นนี้ให้แปดร้อยห้าสิบนะคะสิบสองมิลนะคะอันนี้สวยนะคะปกติต้องขาย หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ ต้องขาย หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย อันนี้เป็น black black tourmaline นะคะ black tourmaline เส้นนี้ได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบนะคะ black tourmaline หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ black tourmaline นะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เดี๋ยวว่างๆจะเอางานหินมารีวิวเนาะ คือคือว่างทุกวันแหละเดี๋ยวจะรีวิวนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย ไม่ได้แบบรีวิวเยอะมากมายอะไรเงี้ย อ่ะ ปีนี้ปีของของของปีมังกรนะคะมังกรใหญ่นะคะเขาจะจะมีงานแนวนี้แต่นี้ของพี่ปาเก็บมาไว้เกือบสิบปีแล้วนะคะแล้วก็ปกติ ไม่ชุบก็ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย แล้วอันนี้ชุบแล้วข้อมือขอสิบห้า สิบหก สิบหกนะคะข้อมือสิบห้า สิบหกนะคะอันนี้ให้ สองพันห้าร้อย นะคะลูกค้าชุบชุบขาวเรียบร้อยแล้วชุบขาวเรียบร้อยแล้วนะ เอ่อไม่ถ้าชุบทองเพิ่มมันจะแพงนะคะลูกค้านี่ชุบขาวนะคะ ชุบขาวเรียบร้อยแล้วเป็นงานเงินแท้นะคะ สองพันห้าร้อย ค่ะ โอเค แล้วมันมีอันเนี้ยโชคอ่ะพี่ปาเอามาขายแบบว่าพี่ปาเห็นสวยดีเผื่อลูกค้าท่านไหนแบบว่า มันเป็นโชคแล้วเป็นงานเลเซอร์ไงเป็นโชคแล้วเป็นงานเลเซอร์อ่ะ ทีนี้พี่ปาเห็นสวยดีแบบเผื่อแบบใครประหยัดไงประหยัดในการ เอ่อเป็นโชคเป็นเลเซอร์ไม่ใช่งานเงินนะลูกค้า คือคือบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่งานเงินแล้วก็เป็นงานเลเซอร์นะเป็นงานเลเซอร์นะอ่ะ เนี่ยค่ะเป็นงานเลเซอร์อย่างนี้นะ นี่นะคะเป็นงานเลเซอร์พี่พี่ปาสอบถามแล้วก็บอกใช้ใช้ได้เป็นปีแต่พี่ปาไม่อยากขายนะแต่ราคามันแบบไม่ได้แพงมากไงอ่าอันนี้เป็นงานเลเซอร์นะคะ อ่าสามเกลียวเป็นเงินทองนาคเป็นงานเลเซอร์นะอันนี้พี่ปาขายแบบไม่ได้เอากำไรนะคะอันนี้ให้สี่ร้อยห้าสิบนะคะสี่ร้อยห้าสิบฟรีส่งนะคะ นะคะสี่ร้อยห้าสิบฟรีส่ง สิบแปดนิ้วนะอันนี้ขายไม่ได้เอากำไรนะคะอันนี้ขายแบบว่าให้ให้แบบเพื่อนๆที่แบบเขาอยากใส่โชคแต่ว่างบไม่พอเพราะถ้าโชครุ่นนี้อ่ะสามเกลียวถ้าไซส์นี้จะอยู่ที่ สองพันห้า พันแปด อย่างเก่ง พันแปด ถึง สองพันห้าร้อย แต่นี้ให้สี่ร้อยห้าสิบ แต่เขาบอกใส่ได้เป็นปีลูกค้าใส่เสร็จลูกค้าต้องต้องต้องเก็บเก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะใส่เสร็จอ่ะเอออันนี้พี่ปาไม่ได้เอากำไรนะพี่ปาพี่ปาขายแบบว่า ขายเผื่อบางคนเขาอยากใส่โชคแต่เขาไม่มีงบเข้าใจไหมเนี่ยอย่างอันนี้งานเงินงานเงินชุบทองร้อยก็ สองพันห้าร้อยละ เออให้ให้ดูความต่างอันนี้งานเงินชุบชุบทองร้อยหนาห้าไมล์ สองพันห้าร้อย อันนี้ งานเงินสิบหกนิ้ว พันหนึ่งร้อย แต่นี้เป็นงานเลเซอร์เป็นงานเลเซอร์ตัวเรือนพี่ปาไม่แน่ใจว่าตัวเรือนเป็นเป็นอะไรนะอ่าแต่เขาเลเป็นงานเลเซอร์อ่ะ เอ่อสี่ร้อยห้าสิบนะอืมขายให้สี่ร้อยห้าสิบ อันนี้สี่ร้อยห้าสิบพี่ปาไม่ได้บวกกำไรนะลูกค้าพี่ปาไม่ได้บวกนะพี่ปาบอกไว้ก่อนเพราะว่า คือเอามาหามาให้บางคนเขาอยากอยากได้งานงานโชคที่ที่ราคาไม่แพงกำลังจะหา ไซส์สิบแปดนิ้วนะไม่ใช่งานเงินนะลูกค้าราคานี้เพราะว่าพี่ปา เอาพี่ปาเห็นสวยแล้วแบบประมาณว่า เผื่อบางคนเขาเขาอยากได้โชคสามเกลียวที่ ที่ไม่ใช่ที่ราคาแบบอยากใส่ไปงานไปอะไรเงี้ยอ่ะเป็นสามกษัตริย์นะนะ อ่า สามกษัตริย์ ที่แบบเป็นสามกษัตริย์แบบว่า เอาอยากใส่อันนี้ชุบทองร้อยหนาห้าไมล์เรียบร้อยแล้วนะเออ แต่งานนี้ถ้าไปชุบทองทองร้อยหนาห้าไมล์ก็ประมาณก็หลายบาทเหมือนกันนะคะ แต่ ยังยังไม่ไม่ไม่ชุบก่อนเนี่ยเนี่ยอันนี้พันสี่ห้าสิบนี้สี่ร้อยห้าสิบ อันนี้ชุบทองร้อยหนาห้าไมล์ละ โอเคขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ